Fall in love，整个世界那么甜。
ถ้าอยากจะเป็นเพื่อนกันก็ต้องทำให้ได้ ไม่อย่างนั้นทุกคนจะไม่ยอมรับ
เล่นสนุกเกอร์ไหม
เออ ก็บางครั้ง
เป็นงานอดิเรกเหรอเนี่ย เข้ามาในคลับสนุกเกอร์ที่เราเปิดเฉิงเหมาเอาไว้ตามกฎแล้ว ต้องตีลูกแบบติดต่อกันให้ได้ก่อน
ไม่เล่นสนุกเกอร์
พูลเหรอ
งั้น งั้นตั้งสนุกเกอร์แบบจีนให้เขาใช้โต๊ะของโต๊ะพูลแล้วกัน
ที่เข้ามาในห้องที่เราเหมาได้ ถ้าไม่ใช่คนกันเองก็เป็นเพื่อน ถ้าอยากจะเป็นเพื่อนกันก็ต้องทำให้ได้ ไม่อย่างนั้นทุกคนจะไม่ยอมรับ
นอกจากนายจะบอกว่านายไม่เคยแตะมันมาก่อน ไม่เข้าใจเลยสักนิด เราก็จะไม่บังคับนาย
จะวางลูกสีแดงยังไงก็ได้ ห้าสิบลูก ถ้าไม่ลงห่วงสามครั้ง ถือว่าฉันแพ้ได้เลย
เขาน่าจะเป็นคนในแวดวงนี้
มองออกแล้วเผชิญหน้ากับเราคนตั้งเยอะแยะ ยังไม่ลนลานเลย แค่นี้ก็รู้แล้วว่ามีความสามารถ
อย่าแกล้งเขามากนักเลย ให้เขาได้เปิดแบบง่ายๆหน่อย ยังต้องรักษามารยาทอยู่บ้าง
หึ
อืม ใช้ได้เลยนี่
ลูกที่สอง ลูกที่สาม
ใช้ได้นี่นาย โอ้โห
มาช้าเกินไปแล้วไม่ทันเห็นอะไรสนุกสนุก
ไม่มีอะไรน่าสนุกหรอก แค่ฝึกซ้อมง่ายๆซ้อมมือเฉย
เอ่อ ขอแนะนำหน่อยนะคะ นี่โค้ชฉันค่ะ โค้ชเฉิน
สวัสดีครับโค้ชเฉิน หลินอี้หยางครับ
เฉินฟาง
นี่เขาเก่งมากเลยนะ เมื่อกี้ยิงลงหมดเลยอะ
ส่วนคนนี้ก็คือหลินอี้หยางที่ฉันเพิ่งได้ยินชื่อก่อนจะมาที่นี่ เป็นนักกีฬารุ่นแรกพร้อมกับพี่หกของพวกเธอ
มิน่าล่ะ ฉันก็ว่าทำไมถึงได้เป็นมืออาชีพขนาดเนี้ย
ยินดีที่ได้รู้จัก